สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โดนแซวอีกแล้วสายห้อยโทรศัพท์ลิซ่า blackpink มันต้องขนาดนี้ไหม ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรบอกเลยครับว่าซุปตาสาวอย่างลิซ่า blackpink ก็จะเป็นกระแสฮือฮาอยู่ตลอดๆล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการพูดถึงและแซวภาพเซลฟี่หน้ากระจกของลิซ่า เพราะนอกจากความสวยความเป็นตัวแม่แล้ว ยังหลุดโฟกัสแซวสายห้อยโทรศัพท์ที่ดูจะอลังการงานสร้าง ทั้งใหญ่และยาวสุดๆ หลายคนเปรียบสายห้อยนี้ว่าเหมือนลูกประคำ หรือบางคอมเมนต์บอกว่าเหมือนไส้กรอกอีสาน หลายคนเห็นแล้วอดแซวและเอ็นดูไม่ไหวเลยล่ะครับ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าสายห้อยนี้จะเกี่ยวกับสายมูหรือเปล่า เพราะลิซ่าเองก็เป็นสายมูเตลูตัวยงเหมือนกัน หรืออาจจะเป็นสายห้อยแฟชั่นเก๋ๆ เอาเป็นว่าใครอยากมีเหมือนลิซ่าก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูครับ
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com
ขอบคุณครับ